สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมืองประจำวันศุกร์นะท่านผู้ชมครับมาดูกันหน่อยว่าการเมืองไทยเนี่ยเกมอำนาจบนกระดาน power ของประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรให้ต้องติดตามกันบ้างนะครับผ่านมุมมองแบบเจาะลึกในสิ่งที่เห็นนะครับของอาจารย์สุขุมนวลสกุลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณคุณลวิทย์ครับ
เมื่อวานนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่คู่
คู่ อ่า
ไปจดทะเบียน สมรสเท่าเทียมนะฮะมาชายแต่งชายหญิงแต่งหญิงประเทศไทยยอมรับความแตกต่างตรงนี้ได้อาจารย์เป็นยังไงบ้างคึกคักมากนะเมื่อวานนี้
อ่า ผมมีความรู้สึกเหมือนกับเขาเรียกว่า
ครับ
พร้อมเพรียงกันนะ ระหว่างทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาล
ครับ
อ่ามันรู้สึกว่าเป็นผลงานที่ อ่าออกมาจากทั้งสองฝ่ายพูดง่ายๆว่าที่พูดการเลือกตั้งครับ
ทั้งสภา ร่วมกันผลักดัน
ตรงนี้ อ่าตรงนี้
ทำไมเรื่องนี้ผ่านง่าย
คือกลุ่มเหล่านี้ไม่ได้เป็นกลุ่มที่คล้ายๆเป็นฐานของพรรคใดพรรคหนึ่งนะแล้วก็เป็นสิ่งที่คนที่เล่นการเมืองมีความรู้สึกว่าเป็นความต้องการของความอัดอั้นของคนจำนวนหนึ่งนะที่มองดูว่าสมรสทำได้เฉพาะชายกับหญิงเนี่ยดูจะไม่เป็นธรรม
เออ อืมอืม
ในสังคมที่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า บางครั้งเรามีการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันระหว่าง คนเพศเดียวกัน
ครับ
ในสายตานะ
อือฮึ
ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็แทนที่เป็นสามีภรรยาถ้ามันคนเพศเดียวกันก็เป็นคู่สมรส
ครับ
แต่บอกก่อนนะครับ ใครที่จดทะเบียน สมรสแล้วนะ
ครับ
มันจดทะเบียนคู่สมรสนี่ไม่ได้นะเท่ากับจดซ้อนนะ
อ่านะฮะ
ก็จดซ้อนนะครับ
ได้ครั้งเดียว อ่ะ
ถือถือเหมือนกับสมรสครั้งหนึ่งตรงนี้นะ
ครับผมอาจารย์แล้วพรรคไหนจะได้ประโยชน์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้
ผมว่าเฉลี่ยนะ
แต่ว่ามันแข่งกันนะระหว่างเพื่อไทยกับ พรรคประชาชนในโลกออนไลน์มีการเคลมกันว่าฉันเป็นคนริเริ่มฉันเป็นคนเดินหน้า
อ่าผมดูแล้วอย่างนั้นแต่ว่า
เออ
ดูจากการแสดงออกนี่ผมรู้สึกว่าทุกพรรคเคลมตัวเองได้
ครับ
ว่ามีส่วนในการอย่างฝ่ายค้านเขาก็บอกว่าเฮ้ยในจดกฎในกฎหมายที่เข้าสภาเนี่ย ร่างของฝ่ายค้านถูกนำพิจารณาด้วยนะ
อื
อ่า
มครับก็ช่วยกันผลักดัน
ครับช่วยกันผลักดันครับ
สู่ความ สำเร็จนะฮะในเรื่องของสมรสเท่าเทียมมันก็สะท้อนว่าสังคมไทยตอนนี้เปิดกว้างมาก
อ่า ครับ เขา บางคนบอกก้าวก้าวไกลกว่า
แถวยุโรปอีก
อ่าใช่ใช่
เออนะฮะ
อ่า ในขณะที่อ่ารู้สึกประเทศสหรัฐประเทศดีก็
กลับมาฝั่งขวาแล้ว
ครับ
อนุรักษ์นิยมใครเป็นกลุ่ม
ครับ
แอล จี บี ที จะถูกขับออกจากหน่วยงานสำคัญ
ก็อ่าไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
ที่เกี่ยวกับความมั่นคง
ถูกต้อง
นะแต่ของไทยนี่คนละเรื่องเลย
อ่าก้าวไปข้างหน้า
ในบางเรื่อง
อ่ารับความเสมอภาค
เราก็ก้าวไปข้างหน้า
อ่ารับสิทธิของคนแต่ละคนในการที่จะเลือก
อ่า ครับ
ชีวิตคู่
ผมว่าสังคมไทยเนี่ยก้าวไปข้างหน้านะเร็วมากถ้าเรื่องของสังคมแต่ถ้าเรื่องการเมืองก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน
ครับ ครับ
มีการดึงรั้งกันเอาไว้อยู่ตลอดนะด้วยความ วิตกกังวล ด้วยความสนใจเรื่องความมั่นคงเป็นหลักการเมืองไทยก็เลยขยับกันไปอย่างช้าๆ
อืม ไอ้เดี๋ยวผมถามคุณตั้งนิดนะ
ครับผม
ไอ้เรื่องคนต่างคนเพศเดียวกันอยู่ด้วยกัน
ครับผม
รักกันแบบ
อืม
ชู้สาวเนี่ยนะรักกันแบบเป็นคู่เนี่ย
ครับ
มันมีมานานยัง
มีมานานมาก
มันแม่มันก็ใช้เวลาวันหนึ่งนะถ้ามันเป็นของจริง
ครับ
ถ้ามันของที่เป็นความต้องการของ ผู้คนจริงๆมันก็เกิดขึ้นได้
อืม แน่นอน
เพียงแต่ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
เพราะนั้นประชาธิปไตยก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันโอ้โหอันนี้จบรายการเลยดีไหมอันนี้อันนี้คือจบดีมาก <laughs> นะเป็นการเปรียบเทียบที่สุดยอดมากเลยนะท่านผู้ชมครับเอากลับมาที่การบ้านการเมืองเราซะหน่อยดีกว่านะเรื่องของคุณทักษิณต้องบอกว่าชั่วโมงนี้
ครับ
เป็น Talk of the Town คือขยับไปไหนเนี่ยทุกคนก็พูดแต่ชื่อของ ทักษิณ ชินวัตรกันหมดเลยนะ
อืม
อ่ะอาจารย์แต่ในมุมนึงเนี่ยมันมีทั้งคนสนับสนุนในมุมนึงเนี่ยมันมีคนต่อต้านด้วยคนต่อต้านเขาก็งัดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ออกมาตลอดจุดติดบ้างจุดไม่ติดบ้าง หวังฟุกหวังโอกาสล้ม เดี๋ยวผมจะไล่มาทีละเรื่องให้อาจารย์วิเคราะห์นะ
ครับ ครับ
ว่าเรื่องไหนมีโอกาสมากที่สุดเอาเรื่องแรกเลยป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่
ครับ
เรื่องนี้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยหลายท่านก็ถูกปปช.ตั้งกรรมการสอบกันไปเรียบร้อยแล้วแต่จะถึงคุณทักษิณแต่จะเป็นลบกับรัฐบาลขนาดไหน
นี่ผมผมมาติดใจตรงประโยคหลังของคุณเนี่ย
ครับ
แต่จะมาตกถึงอะไรพวกนี้ขนาดไหนตรง
คุณทักษิณ เออ
อ่าตรงเนี้ย
ครับ
ผมว่าคงลำบาก
ไปไม่ถึง
อ่าไปไม่ถึงเพราะว่าถ้าถ้ามันจะมีผิด มันจะมีการที่ว่าเออ ฝืนกฎหมายเลยก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
หรือว่าทำไม่ตรงตามกฎหมายต่างๆเนี่ยคนรักษากฎหมายต่างหากที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
เจ้าหน้าที่ข้าราชการ
ครับ
เออเหนื่อยเลยนะฮะ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็คือจะไม่ไปถึงคุณทักษิณ
คิดว่าไปไม่ถึงแน่ๆแล้วดูรู้สึกว่าคนเองก็
ครับ
ก็ฟังอย่างอย่างอย่าง
อืม
อย่างแบบอยากรู้อะแต่ว่าไม่ได้คิดว่า
ครับ
มันจะส่งผลรุนแรงขนาดนั้นเพราะว่าคนก็เชื่อว่าการกลับมาครั้งนี้
อืม
มีดีลอะ
มีเบื้องหลัง
มีเบื้องหลัง
คุณทวี
ก็รู้กันอยู่ว่าคุณทักษิณจริงๆแล้วดูจะป่วยทิพย์อะ
มันก็เปลี่ยนภาพกันอยู่
ครับ
อาจารย์เราเรื่องนี้จะส่งผลกระทบกับคุณทวีสอดส่องและพรรคประชาชาติขนาดไหนเพราะดูเหมือนว่าเป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้จนมาประสบผลสำเร็จ
แต่นี้คุณทวีมันคุมนโยบายเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้คุมไอ้ผลของการปฏิบัติงานถ้าหากมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นคน
อ่ามันจะไปถึงคุณทวีไหม
คนไม่ป่วยไปรับรองว่าป่วยอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้อย่างงี้มันคงไม่ถึงท่านรัฐมนตรีมั้ง
ครับ
อ่าหรืออาจจะอ่า
อ่า
จะไปเล่นงานต่อในแง่ที่ว่าเออ เอ่อไม่ไม่กวดขันในการทำงานอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ผมว่าหน้าที่รัฐมนตรีไม่ใช่หน้าที่ คุมงานประจำนะ
เออเออ
ไม่ใช่หน้าที่กวดขันงานประจำนะ
ครับ
คุมนโยบาย
ท่านทวีก็ดูนโยบายไป
อ่า
นะฮะส่วน เจ้าหน้าที่ข้าราชการที่ดำเนินการเรื่องนี้จนกระทั่งเห็นภาพปรากฏอยู่ทุกวันนี้มีการฟ้องร้องกันมากมายเนี่ย
ครับ อืม
เหมือนเอาคอไปพาดเขียง
ครับ
เหนื่อยเหมือนกันนะ นะฮะโอเคอ่ะอาจารย์มองว่าชั้นสิบสี่เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
ฉลุย
ครับ
แล้วคดีเอาพายแหละอาจารย์
เนี่ย
มันมีการจี้มาตลอดตั้งแต่ วาทกรรมคำว่าโกงที่วัดกินที่สงฆ์ทุกวันนี้ก็จะกินเงินหลวง เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านค่าประเมินมามีการตีฟูว่าต้องเอาไปจ่ายคุณทักษิณ
คิดเอาทั้งนั้น
คิดเอาทั้งนั้น
เรื่องมันจะจ่ายเงินกันได้
ครับ
เรื่องมันจะชดเชยกันได้เนี่ย
อือฮึ
คำสั่งศาล
เท่านั้น
มันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
อยู่ดีๆไปใช้มติครม.ก็ โดนเล่นงานกรณีช่วยเหลือพรรคพวกเลย
ต้องรอคำสั่งศาล
อ่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อ่า
ยังไงมันมีความยุติธรรมที่ที่ที่ฝากได้
ครับ อ่า
ว่าว่ามันจะตอบแทนกันยังไงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าท่านทักษิณก็บอกแล้วก็แล้วแต่กฎหมายอ่าแล้วแต่ก็ว่ากันไป
ครับ
จะได้รับการชดเชยเท่าไหร่เพียงแต่ตัวเลขที่คนประเมินตอนนี้มันน่าตกใจอ่ะ
ครับครับ
น่าตกใจตรงที่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อครั้งไอ้ค่าที่ดินตอนเริ่มแรกมันแค่ร้อยสามสิบ
แล้วก็มาซื้อกันไปห้าร้อยล้าน
ขึ้นมาเป็นห้าร้อยล้าน
ตอนนี้เป็นเจ็ดพันกว่าล้าน
ถึงวันนี้ประเมินกันถึงเจ็ดพันล้านแต่มันจะชดเชยกันได้เท่าไหร่
ขึ้นไปตามกาลเวลา
มันคือคำสั่งศาลขึ้นอยู่กับคำสั่งศาล
อ่านะฮะถ้าศาลตัดสินก็ต้องยอมรับ
เพราะนั้นตรงนี้ดูแต่ว่า ฝ่ายบริหารสามารถสั่งศาลได้เหรอก็ไม่ใช่
ครับ
ครับ
ก็คือเรื่องนี้อาจารย์ก็มองว่ายังจุดไม่ติด
จุดไม่ติด
เพราะว่ามันจะมีศาลมาสกรีน
อ่าอ่า
หนึ่งชั้นใครล่ะจะไปละเมิดคำสั่งศาลจะไปฝืนคำสั่งศาล
ครับครับ ครับ
เรื่องนี้ผ่านนะฮะ
ครับ
Entertainment
คอมเพล็กซ์
Complex เรื่องนี้ก็ถูกเอามาตีเยอะเหมือนกัน อาจารย์มองว่าประเด็นนี้เป็นยังไงคือจริงๆเราพูดคำว่า Entertainment Complex แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขามองเรื่องของกฎหมายเขาใช้คำว่ากฎหมายกาสิโน
ครับ
อ่ะ มองว่ายังไงเรื่องนี้
คือผมเองไม่เชื่อว่าสมมติอนุญาตคาสิโนขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะมันจะทำให้มีรายได้ของประเทศเพิ่มขึ้น
อืมอืม
ผมเกรงว่า ไปไปมาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในแง่ของการเนี่ย ก็ต้องยอมรับอ่ะนะ ว่าวันนี้ บ่อนที่เล่นไพ่การพนัน
ก็เยอะอยู่แล้ว
อะไร ก็เยอะอยู่แล้ว
อืม
ที่บอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาเหมือนอย่างที่ประเทศอื่นก็ทำผมเกรงว่ามันจะกลายเป็นนัก
อืม
การพนันคนชอบเล่นการพนันคนไทยเนี่ย
ครับ
ที่ที่ขึ้นมาอะไรตรงนี้นะ
จะเข้าไปเล่นก็คนไทยเรานี่แหละ
อ่าก็นี่แหละนี่นี่ก็นี่เป็นประเด็นนั่นอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เออ
มาตรการทางกฎหมายมาตรการทางการบังคับใช้กฎหมาย ที่จะควบคุม เรื่องเงินสีเทา
ครับ
เรื่องกลุ่มนายทุนทั้งธุรกิจที่หลบกฎหมายต่างๆตรงเนี้ย
อืมอืม
ผมว่าเรายังไม่เข้มแข็ง
ครับ
นะที่จะนั่นได้ตรงนี้นะ
อืม
แต่ว่านั่นแหละก็คือจะไปพูดเนี่ยเขาก็อ้างว่าต้องได้ต้องได้อย่างเงี้ยแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ย ก็ก็เห็นเห็นกันอยู่
ครับ
ว่าธุรกิจพวกนี้ทำมาค้าขึ้นในเมืองไทย
อืม
นะตรงนี้แต่ว่าประเด็นที่ผมอยากให้มองนะ
ครับ
คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับตอนนี้รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนอะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นว่าทำประชามติก่อนดีไหม
มันมีข้อเสนอนี้ขึ้นมาแต่คุณภูมิธรรมบอกไม่ต้องไปทำประชามตินี่ก็เป็นแถลงนโยบายแล้วมันก็ผ่านแล้วในรัฐสภา
คือเสียงเรียกร้องอันนี้เขาเชื่อว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่อยากรักษาภาพลักษณ์
อืม คนเรียกร้องคือเขาเอาจริง
คือเมืองเมืองศีลธรรม
เออ
เมืองศาสนาไม่ใช่เมืองการพนัน
ครับ
อะไรพวกนี้นะ
อือฮึ
ซึ่งถ้าทำประชามติเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้น่าจะเป็นตัวเลข
ที่เยอะกว่า
มากกว่าอ่าตัวกว่าซึ่งถ้า ถ้าทำประชามติเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
รัฐบาลจะเป็นฝ่ายเสียที่ทันที
อาจารย์เรื่องนี้มันมีข้อกังวลว่าที่พรรค เพื่อไทยดันเรื่องของกาสิโนเข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีนอกมีในคุณเทพไทยเสนพงษ์ตั้งข้อสันนิษฐานแบบนี้เอาไว้ส่วนตัวอาจารย์เชื่อแบบนั้นไหม
ผมเชื่อคนจ้องที่จะหารายได้ ในส่วนนี้
อืม
จ้องที่จะเป็นเจ้ามือเอางี้นะ
อ่ามันมีอยู่แล้ว
อ่ามีอยู่แล้ว
อ่า
อ่าเพียงแต่พวกใครได้เฉลี่ยกันหรือเปล่า
ครับ
อ่า
อืมอืม
พอรัฐบาลพอคือคำว่ารัฐบาลเนี่ย มันกินรวบหรือกินแบ่ง
นั่นแหละแต่คือตอนนี้การสื่อสารของฝ่ายที่ไม่เอาคุณทักษิณเนี่ยมันมองไปในเรื่องของ ความไม่โปร่งใสในการที่จะมีกาสิโนจะมีการเปิดประมูลแบบล็อกสเปค แบบนั้นเลยแล้วก็พยายามจะตีฟูในความเป็นเทาๆความเป็นคลุมเครือตรงนี้สู่การตั้งม็อบสำเร็จไหม
มันจุดยากนะคนมันชักมันชักสงสัยว่าไอ้การจุดม็อบนี่ไปสู่อะไร
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจ
อ่าเป็นไปสู่อะไรมันก่อนมีนี่นักวิชาการท่านหนึ่งเห็นไหมตะโกนกลางม็อบอ่ะตะโกนเนี่ย
ครับ
ยกเลิกประชาธิปไตยจะดีไหมตะโกนชั่วอย่างเงี้ย
ไม่เอาแล้ว
อ่าคนพอนึกถึงว่ากลับไปสู่ไอ้ระบอบที่มีการควบคุมเด็ดขาดนะ
ครับ
รู้สึก หนาวเหมือนกันน่ะ
อันนี้อันนี้มันคือการสะท้อนความสิ้นหวังของฝ่ายอนุรักษ์หรือเปล่าอาจารย์
คือผมว่าไม่ทราบนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไอ้การที่คุณพูดอย่างนั้นนะมันผิดกฎหมายด้วยนะเพราะประเทศไทยก็ระบุแล้วว่าปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ฮะ ครับ
ตรงนี้นะเพราะนั้นไอ้ยกเลิกประชาธิปไตยไม่ได้มันเหมือนมือหนึ่งกับว่า
เออเออ
ใน ประชาธิปไตยอาจจะไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุดแต่ก็บอกมันเลวน้อยสุด
ครับ
นะมันควบคุม ประชาชนมีส่วนในการพูดกันตรงๆถ้าไม่ใช่ประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
อาจารย์ท่านจะตะโกนอย่างนี้ได้ไหม
ครับเอออ่าอ่าอ่าเข้าใจอาจารย์การที่
อ่า
คนคนหนึ่งเนี่ยออกมานำเสนออะไรที่มันสุดโต่งแบบนั้นเนี่ยแสดงว่ามันมีเหตุและผล เหตุและผลของฝ่ายนู้นคืออะไร
คนชั่ว
กลัวคนชั่ว
กลัวคนชั่วเลือกคนชั่วขึ้นมาปกครอง
อ๋อ นี่คือความกลัวของเขา
นี่คือความความความสรุปง่ายๆว่าที่ไม่เอาเพราะเหตุนี้
เออ กลัวความชั่ว กลัวคนชั่วเลือกคนชั่วมาปกครอง
ครับ ครับ ครับอ่า
ก็เลยไม่ต้องให้เลือก
อ่า
เดี๋ยวเลือกให้
อ่าเดี๋ยวจัดการให้ตรงนี้นะ
เออ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยอย่านึกว่าระบอบอย่างนี้ไม่เคยมีนะ
ครับ
อ่าวันนี้เราพูดกันได้เต็มปากเต็มคำในหลายเรื่องผมเล่าให้คุณฟังนะ
อ่า อ้าว พร้อมฟังเสมอครับ
เอา เกินยี่สิบปีแล้วถือเป็น ฟ้องร้องกันไม่ได้
ครับผม
เมื่อก่อนนี่ผมมีรายการจัดที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งทุกวัน
ครับ ช่องเก้าไหมอาจารย์
ไม่ใช่ช่องเก้า
อ้าว
อ่าสามนาทีทุกวัน
ครับ
วันหนึ่งผมไปออกความเห็นในกองทัพไม่ควรมีการต่ออายุ
โอ้ งั้นช่องห้าแล้วล่ะ ถ้าอย่างนี้ <laughs> ไม่บอก
อีกวันมาผู้อำนวยการสถานีบอกว่า ขอปรับปรุงรายการนะครับ
เอา
หยุดเลยนะ
สามนาทีก็ไม่ให้มีแล้วนะ
ไม่ให้มีแล้วก็บอกว่าถ้าถ้าบ้านเมืองมีอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้
เออ ครับ
คนเชื่อเขามากๆนี่ก็นำไปได้สู่ทุกทิศทางนะ
เอ้ย ไม่รู้ทิศทางไหนแหละแต่ไม่ใช่ทิศทางที่เขาต้องการ
อ่า ครับผมนะเคยอยู่ในยุคที่ผมเป็นเด็กนะแต่เห็นนักหนังสือพิมพ์หลายคนถูกจับเข้าคุกเป็นแถวนะ
ครับ อืม
นี่คือสิ่งที่ ความเลวร้ายของสิ่งที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
นะ
เออเออ
คนเราเนี่ยมันมีความคิดเห็นมันอยากจะเสนอสิ่งนู้นสิ่งนี้เนี่ย อาจารย์ท่านนั้นก็เหมือนกันท่านก็จะอยากเสนอเสนอนี้ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยนี่ทำยากนะเมื่อก่อนนะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่อย่านึกว่าง่ายนะ
เออเออ ครับ อาจารย์ในมุมมองอาจารย์ที่อาจารย์ท่านนั้นสื่อสารออกมาแบบนี้มันสะท้อนความถดถอยของฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือเปล่า คือมันไม่สาม
ไม่ใช่ถดถอยคือ
มันสู้ตามเกมตามระบบไม่ไหวแล้ว
คือจะ คือไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างนี้เหรอ
คือรอไม่ไหว
รอไม่ไหว
รอไม่ไหว
เออ
วันนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างที่มันดีขึ้นกว่าสมัยก่อนตัวอย่างอย่างเช่น
ครับ
วันนี้ที่ผมพูด
อืม
ในรายการก็คือ อย่างน้อยที่สุดนะ
ครับผม
ก็คน มาลงคะแนนเยอะกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี่ไปดูผลการเลือกตั้งสมัยก่อน
ครับ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีในคนตื่นตัวทางการเมืองการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองรายการที่ออกตามวิทยุตามสื่อต่างๆเนี่ย
ครับ
เสรีนะ เมื่อก่อนนี่ ไม่ใช่นะ
มีเซ็นเซอร์ตลอด
ครับ
เออ ทุกวันนี้เราคือเราก็ก้าวหน้ากันไปแล้ว
เราก้าวมาถึงระดับหนึ่งซึ่งถ้าถูกจำกัดเสรีภาพเมื่อไหร่จะรู้สึก
อาจารย์ใช้คำว่ารอไม่ไหวตะกี้
ก็คือมันต้อง
มันนิยามหน่อยอาจารย์
ก็ก็คือมันก็ไปเรื่อยๆเหมือนอย่างเรื่องที่ผมถามคุณน่ะคู่สมรสเท่าเทียมกันเนี่ย
เออ สมรสเท่าเทียม ครับ
มันคิดมาตั้งนานแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
กว่ามันจะสุกงอมพอที่คนจะยอมรับอ่ะ
ครับ การเมืองก็เหมือนกัน
การเมืองก็เหมือนกัน
ประชาธิปไตยก็เหมือนกัน
เออมันมันมันหมุน คล้ายๆมันหมุนแบบชนิดที่ว่ากลับหลังหันเนี่ยไม่ได้หรอกมันต้องไปเขาก็ไปอ่ะครับ
มันต้องไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าจะพยายามไปกระตุกไปฉุดมัน
อืม ครับครับ
เอาไม่อยู่
มันมันผิดธรรมชาติ
สุดท้ายมันไปข้างหน้าอยู่ดี
มันก็ไปข้างหน้าอยู่ดี
เอาจริงๆประเทศเรานี้ยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารกันมานี่เกินยี่สิบครั้งแล้วนะฮะ
ก็ไม่เห็นได้ดี
ฉุดกัน ฉุดกันมาแรงๆก็
อ่า
ยี่สิบครั้งกว่าๆเข้าไปแล้ว
อืม
เราก็ยังไปข้างหน้าได้
ครับ
นี่คือธรรมชาติ การเมืองไทยแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าอนุรักษ์นิยมจะหายสาบสูญไปใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ ความคิดแบบนี้มันก็ยังมีอยู่ไอ้สิ่งที่ผมไม่ชอบ
ครับ
อ่า ตัวอย่างเช่น
ครับผม
ความรุนแรงการขู่การไอ้แบบชนิดที่ว่าเอ่ออะไรนะ
ไม่คุยแล้วจะล้มแล้ว
อาจะล้มอาจะเผาทำเนียบจะเผาศาลากลางอย่างนี้ไม่ชอบ
เออ ไม่ ไม่คุยแล้วจะยึดจะล้มอย่างเดียวเลยจะเผากันอย่างเดียวเลยอันนี้คือไม่เอา
อ่าครับครับ ครับ ไม่เอา
นะ
แต่พูดกันด้วยเหตุผลเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ อาจจะดูอย่างตัวอย่างเช่น
อืม
พรรคการเมืองรุ่นใหม่เขาก็
ครับ
เดินแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือสู้กันตามครรลอง
ครับ ก็ใช้มีรัฐสภา
ไม่ลงถนนอะไรเงี้ย
ก็ไปคุยกันในนั้น
ครับ
คือที่นำเสนอมาเนี่ยไม่อยากจะ ไปปรามาสว่าฝ่ายอนุรักษ์หมดสิ้นเรี่ยวแรงแล้วคือขอให้ดูสหรัฐแล้วกัน
ครับ
เพราะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือฝ่ายขวา
ก็ ก็กลับมาแล้ว
ก็ยังกลับมาได้
ก็ถ้าเผื่อคนก็ต้องการงั้นก็ต้องการอย่างนั้นก็ต้องมา
เออ แต่ว่าไม่ใช่ไปรีบ
ครับ
ล้มประชาธิปไตย
ไปยึดอำนาจประชาธิปไตยได้ไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
ครับ
เออนะ
อืม
ประเทศไทยเราการเมืองมันก็จะขลุกขลักกันแบบนี้แหละนะฮะอาจารย์
อืม
อีกเรื่องนึงอันนี้น่าสนใจอาจารย์ฮะก็คือว่าล่าสุดเนี่ย <laughs> คุณทักษิณไปปราศัยที่เวทีนะฮะแล้วก็มีคนปาถุงขึ้นไปเป็นคุณป้านะครับผู้สื่อข่าวก็พาดหัวกันไม่เหมือนกันนะบ้างก็ว่าถุงของถุงขยะถุงขวดถุงอะไรก็ตามแต่แหละไม่รู้ปาอะไรขึ้นไปแต่มันเป็นการรบกวนการปราศัยของคุณทักษิณแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
มันสะท้อนอะไร
ผมไปติดใจอยู่คำเดียว
ครับ
ก็มาไม่ได้มาตามโควต้านะไม่ได้รับสองร้อย
อันนี้คือที่ป้าเขาพูด
เออมันทำให้ทำให้ฟังดูว่าเหมือนกับว่าคนที่มาเนี่ยมีเบี้ยเลี้ยง ที่มานั่งกันเต็มเป็นพันๆนะ
เอา ค่าอำนวยความสะดวก
ไม่รู้ละแต่ว่าก็คือประชาธิปไตยแบบเบี้ยเลี้ยง
เฮ้ยแต่ได้ภาพสวยอยู่อาจารย์โอ้ยแน่นคนเป็นหมื่นฮะถ่ายไปวู้แดงปึ๊บ
ได้ภาพสวยใช่ อ่าแต่แต่ที่ อ่าแต่ที่นั่นก็คือที่สงสัยก็คือ
เออ
ไม่ค่อยมีสื่อขุดเรื่องตรงเรื่องนี้เลยนะ
ครับ
เรื่องที่ป้าป้าอุทานเนี่ย
ที่ป้าพูดนี่เรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
คือถ้าสาวลึกลงไปมันอาจจะซ้อนสะท้อนถึงเวทีอื่นๆได้ด้วย
ครับ
ไม่ใช่แค่เวทีนี้เวทีเดียว
ครับ
สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ใหญ่โตของเวทีที่ผ่านมาได้ด้วย
อ่า
แต่สื่อทุกสื่อเงียบแต่อาจารย์ไม่เงียบไงอาจารย์พูดแล้ว
ไม่ใช่เงียบก็ได้ยิน ได้ยินสงสัยก็ติดตามข่าว
เออ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ข่าวเลย
เงียบกริบเลย
เพราะอะไรคุณว่าผมเป็นนักวิเคราะห์ข่าวแต่ผมวิเคราะห์ข่าวจากสิ่งที่ปรากฏการณ์ขึ้นเห็น
ครับ
เพราะนั้นตรงเนี้ยไอ้เรื่องไปเจาะที่นั่นที่นี่ผมก็คอยติดตามจากนักข่าวทั้งหลาย
เออ
ว่าไม่เจอ
ต้องดูในโลกออนไลน์อาจจะเยอะกว่า นะโลกออนไลน์ก็มีการขุดเรื่องนี้มาพอสมควรแต่ว่าสื่อใหญ่ไม่ได้พูดถึง
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ในเรื่องนี้ แล้วก็มีการพยายามจะบอกว่าป้าเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีด้วย
อ่า
ถ้าอาจารย์ติดตามข่าว
แต่ก็ป้าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรป้า
เออไม่ได้ทำอะไรป้า
ครับ
ป้าก็แสดงออก
ครับครับ
ในรูปแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่เหมาะเหมือนกันนะ
อ่า
<laughs> ปาของขึ้นเวทีถ้าโดนหัวคุณทักษิณขึ้นมาทำไงเนี่ย
ของเบาๆงั้น
มันตรงหน้าเลยนะผมดูคลิปเนี่ยมันลอยขึ้นมาอยู่ตรงหน้าเนี่ย
อ่า อ่า
เพียงแต่มันไปไม่ถึง
ครับ
โอ้ยถ้าป้ามีแรงเยอะนะไม่อยากจะนึกแต่ตอนนี้เวทีอื่นเนี่ยไม่ว่าจะ
ก็คงระวัง
เวทีศรีสะเกษเชียงรายเชียงใหม่คนจัดเวทีเขาออกข่าวแล้วว่าเขาดูแลเต็มที่แล้ว
ครับ
น่าจะมีระยะห่างระหว่างกองเชียร์กับคนปราศัยแล้วล่ะ
อ่า อ่า
ใกล้ชิดกันไม่ได้แล้ว
ครับ
ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะฮะการเมืองไทยเลือกตั้งอบจอยู่ดีๆก็เดือดก็หนึ่งกุมภาพันธ์
ใกล้ใกล้เต็มทีแล้ววันที่หนึ่ง
ใกล้เต็มทีแล้ว
อ่าเป็นการเลือกวันเสาร์ด้วย
เข้าเป้าไหมอาจารย์ว่ารอบนี้เพื่อไทย
คือเข้าดูจาก การหาเสียงนี่ผมว่าฝ่ายอื่นตั้งรับหมดพรรคอื่นเพื่อไทยลุกที่เดียว
ครับ
จะชั่วจะดีทีห่างเนี่ยมีแต่ข่าวเพื่อไทย
อืม
ในเรื่องการหาเสียง
ครับ
นะ
ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ
นี่นั่งนั่งเนี่ย นึกอะไรไม่ออก
ครับ
ต้องเลือก พรรคที่ได้ยิน
ผมรู้สึกว่าพรรคอื่นก็ไม่เปิดตัว
ไม่ใช่เปิดตัวไม่เปิดวิธีหาเสียงนะเราก็รู้กันอยู่ว่าเออเพื่อไทยนี่สู้ทุกแบบกระแสสู้กับประชาชน
ครับ
กระสุนสู้กับเพื่อกับภูมิใจไทยอ่า
สู้กับพรรคอื่นๆ อ่าก็มีหลายพรรค
ครับ
ที่สนับสนุนคนของตัวเองแต่ว่ามีเพื่อไทย
ครับ ครับ
ที่เปิดหน้าเต็มที่เลย
ครับเต็มที่เลย
เขาเชื่อมั่นในทั้งกระแสทั้ง
ไม่ได้เชื่อผมว่าคุณทักษิณก็ทุ่มสุดตัว
รอบนี้
รอบนี้แล้วถ้าเผื่อว่าคะแนนไม่ได้มากตามที่คิดเนี่ยนะ
อืมเครียด
คิดหนักเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อ่าเลือกตั้งใหญ่
ที่น่ากลัวคือพรรคประชาชนหรือพรรคอื่นๆอาจารย์
ไม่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 ใช่ไม่น่ากลัวเพราะประชาชนก็ก็มีทิศทางของเขา
ครับ
คือเขาได้ไม่ได้ไม่สำคัญเท่ากับคะแนนเพิ่มไม่เพิ่ม
อ่าอ่าเขาเขาหวังแค่นี้
ครับให้ดูตรงนี้ของเขา
สำหรับพรรคประชาชนเขาหวังแค่นี้
ครับ ครับ
การการเลือกตั้งใหญ่กับการเลือกตั้งอบจนี้มันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงอาจารย์
คือดูแล้วก็การเลือกตั้งอบจ ปกติก็มันเน้นกระสุนมากกว่ากระแส
อืมอืมครับ
นะนะประเด็นนะแต่ว่า
ครับ
จริงๆแล้วก็คือ การเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
ปัญหาต่างๆนี่มัน ไม่ไม่เหมือนกันในแต่ละท้องถิ่น
ครับครับ
นะแต่ว่า พอมันขึ้นมาเป็นเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยคุณทักษิณดึงขึ้นมาเอาการเลือกตั้งระดับชาติลงไปมันก็เลยทำให้ดูเป็นอะไรครับรวมอำนาจมากกว่ากระจายอำนาจ
มันคือสร้างความเชื่อมโยงกันไปเลย
ครับครับ
ระหว่าง
รวมอำนาจเป็นอยู่ที่รัฐบาลเป็นคนกระจายออกไป
อ่าอ่าอ่าทั้งที่
อ่า มากกว่าที่ท้องถิ่นเรียกร้อง
ท้องถิ่นจะจะส่งข้อเสนอเข้ามาทั้งที่จริงๆการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย
ครับครับ มันควรจะท้องถิ่นครับครับ
มันเป็นการกระจายอำนาจ คนที่เป็นอบจคือดูแลเฉพาะพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้สนใจและรัฐบาลกลางเท่าไหร่แต่รอบนี้คือกลายเป็นรัฐบาลกลางกำหนดทิศทางให้พื้นที่อื่น
ครับครับ ครับ จากเพื่อไทยวิธีของเพื่อไทย
จากเพื่อไทย
ครับ
ก็ต้องรอดู
ครับว่าวิธีไหนจะได้ผลครับ
ว่าประสบความสำเร็จแค่ไหน หลายสนามมีเจ้าถิ่น หลายสนามแข่งกันหนัก
อืม
ภูเก็ตพรรคส้มก็มาแรง
อืม
คะแนนก็ยังดีอยู่นะเครือข่ายสีต่างๆในแต่ละพื้นที่ก็เข้มแข็งเป็นนายกอบจคนก่อนด้วย
ครับ
ก็ต้องรอดูว่าเพื่อไทย จะตีได้ขนาดไหนแต่ที่แน่ๆคือมันกำหนดอนาคตพรรคเพื่อไทยและการเมืองด้วย
ครับ ครับ ครับ
เกิดไม่ไปตามเป้าโดนขี่หลังหักแน่นอน
ต้องวางแผนใหม่สำหรับเจ็ดศูนย์นี่
อ่าแต่ว่าถ้าไปตามเป้าได้โอกาสลุกต่อ
โหงก็ไปครับ
กาสิโนกาสิโนการพนงพนันออนไลน์เผลอๆขึ้นมายุคนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
เราจะได้รู้กันนะท่านผู้ชมครับการเมืองไทยมีการขยับมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุขุมเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติกับทางรายการครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะฮะก็ขอบคุณทุกการติดตามในวันนี้ผมและอาจารย์สุขุมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ